สวัสดีเพื่อนๆ ผมจะมาทำการทดลองตกเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ถ้ามันอยู่ในกรดไนตริกเขาก็จะเรียกว่า silver nitrate ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเงินหรือเปล่านะฮะ ผมจะทดลองตกให้เพื่อนๆดู ว่า เงินมันจะ ลงไหม โดยการใช้ กรดไฮโดรคลอริกนะครับ จะเอาลงไปน็อกมันเพื่อให้ได้ เกลือของเงินออกมานะครับ ลองดูกันครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลย เราเทกรดเกลือลงไปเลยนะครับ แสดงว่า ไม่มีเงินอยู่ข้างในเนี่ย โอเคเพื่อนๆ ทีนี้ จะทำให้มันหายสงสัยอีก ผมจะเอาเกลือมาใส่นะ จะเอาเกลือลงมาใส่มันดูว่ามันจะมีตกลงไหม หลังจากเอาเกลือมา ตกตะกอน ตกเอา เงินคลอไรด์นะครับ silver chloride นะฮะ มันก็ ไม่ลง พอมันไม่ลงก็เลย ตกเอาทองแดงออกดีกว่า เอาอลูมิเนียมลงจุ่มนะครับ ฆ่าไนตริกให้ตายด้วย ด้วย ด้วย ด้วยปุ๋ยยูเรีย เสร็จแล้วก็เติม กรดเกลือลงนิดหน่อย แล้วก็เอาอลูมิเนียมมาจุ่มเพื่อ เอาทองแดงออกแล้วก็บำบัดน้ำนี้ทิ้ง อ่ะจบสรุปว่ามันไม่มีเงินเพื่อนๆ โอเคครับ สวัสดีครับ หลังจาก ตกตะกอนทองแดงไปได้ สี่สิบห้านาที ทองแดงเริ่มหมดแล้วครับ น้ำเริ่มใสขาวแล้วเนี่ยฮะ ทีนี้ก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มัน ให้มันหมดนั่นแหละครับ น้ำก็จะใส ใสจริงๆนะฮะ นั่นแหละคือทองแดงหมด <laughs> เอ่ออลูมิเนียมก็ไม่ได้กัดกร่อนไป มากเท่าไหร่นะฮะ ดู ดูว่าได้ผลนี่นะครับ โอเคใครจะไปกู้ทองแดงก็เอากระบวนการนี้ไปกู้คืน แล้วก็ถึงแม้ราคามันถูกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเพื่อนๆขอบคุณมากครับ สวัสดีน้องๆ จะมาสรุปการตก ตะกอนทองแดงด้วยอลูมิเนียมให้มันจบๆตัวนี้ไปก่อนนะฮะ จะได้สรุปยังไง คือการตกทองแดงนี่นะครับ <coughs> เราสังเกตว่า สิ่งที่มันมาเกาะในอลูมิเนียมเนี่ยมันมีสีดำไหมสมมุติว่าเรายังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เอาโลหะอย่างอื่นออกนะฮะ ถ้ามันมีสีดำมาเกาะนอกจากทองแดงแล้วทองแดงมันก็จะเป็นสีแดงนะฮะ เงินพาราเดียม หรืออื่นๆพวกเหล็กพวกอะไรนี้มันก็จะเป็นสีดำถ้ามันเป็นสีดำนั้น ให้เราตกออกมาทั้งหมด เสร็จแล้วก็ มาสกัดมันใหม่โดยใช้ ใช้ไนตริกกัดมันใหม่นะฮะละลายมันใหม่พอละลายเสร็จแล้วค่อยมาตกเอาทองแดงออกด้วยโซดาไฟ และขั้นตอนตัวนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูเพื่อเอาทองแดงออกจากสิ่งที่มันที่เราจะเอาต่อไปก็คือพวกเงินพวกพาราเดียมให้มันเหลือเงินเหลือพาราเดียมไป อันนั้นค่อย ค่อยมาไล่กระบวนการกันใหม่แต่ในกรณีว่าเราขณะที่เราตกด้วยอลูมิเนียมเนี่ย ให้สังเกตข้อสังเกตคือมีสีดำมาแทรกไหมถ้าไม่มีสีดำ ก็ถือว่าจบไปส่วนน้ำตัวนี้ไอ้ส่วนตะกอนตัวนี้นะฮะ เอาไปล้างอลูมิเนียมด้วยกรดเกลือเสร็จแล้วก็ล้างน้ำร้อนเอาไปเผาได้เลยนะฮะโอเคขอจบไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณมาก